วันนี้มีถนนทรุดตัวที่ถนนเลียบคลองเก้า พื้นที่หนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณดรุณแสงฉายอธิบดีกรมทางหลวงชนบทอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับคุณจิตป่องใสนะครับและท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมครับครับ
ค่ะ ทราบว่าวันนี้ลงพื้นที่บริเวณถนนทรุดตัวเลียบคลองเก้า
ครับผมครับ
ค่ะ จุดนี้อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีใช่หรือไม่คะ
เอ่อใช่ครับใช่ครับถนนเอ่อสายที่ทรุดตัวที่มาดูในวันนี้เนี่ยก็เป็นสายซึ่งอบจ
ค่ะ
ที่เป็นสายที่อบจดูแลรับผิดชอบครับผมครับ
ค่ะ ซึ่งมันมันทรุดตัวยังไงคะ ลักษณะการทรุดตัวเป็นหลุมลึกหรือว่ายังไงคะ
ก็เป็นอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
เอ่อในหน้าแล้งเนี่ยการทรุดตัวของถนนคันคลองชลประทานเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเกิดให้เห็นอยู่บ่อยๆใน จังหวัดปทุมธานีอยุธยา หรือนนทบุรีนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
เอ่อก็เป็นความเสี่ยง เอ่อในลักษณะเอ่อทางกายภาพของถนนเองนะครับ
ค่ะ
ก็ถนนเนี่ยเดิมเนี่ยก็เป็นถนน เพื่อการซ่อมบำรุง คลองส่งน้ำนะครับ ทีนี้เมื่อ เอ่อเมื่อมีการถมทำผิวทำเอ่อพื้นรองพื้นทางนะดินคลุกขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ เอ่อเพราะว่าความต้องการความเจริญนะฮะ
ค่ะ
เอ่อมากขึ้นการขนส่ง
ก็มักคือค่ะ
วัสดุมากขึ้นก็ ก็ต้องใช้มากขึ้นนะ
อืม
จากเดิมซึ่งมีเสถียรภาพดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อทำให้ทำให้เกิดการสไลด์แล้วก็ประกอบกับ เดี๋ยวนี้เนี่ยภัยแล้งเนี่ยมากขึ้นนะฮะ น้ำแห้งขอดน้ำซึ่งจะมาช่วยทำให้ยัน ไม่ให้ถนนมันสไลด์เนี่ยก็ก็จะไม่มีนะครับ
อ๋อ มันเกิดจากตรงนี้
แล้วยิ่ง
ค่ะ
ครับเกิดจากตัวนี้เป็นสาเหตุหลักนะครับ
ค่ะ
แล้วยิ่งบางช่วงมีการขุดลอกนะฮะ ท้องคลองลงไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ดิน ท้องคลองที่จะมาช่วยยันไม่ให้คันคลอง สไลด์เนี่ยก็ลดลงไปอีกเพราะฉะนั้นเสถียรภาพ ของคันคลองก็ยิ่งลดลงนะครับ
อืม
ก็นี่เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้
ก็ ท่านคะถ้าจะบอกว่าไอ้การทรุดตัวของถนนที่ว่านี้
สไลด์ครับ
นอกจากจะเกิดเกิดจากการที่เออน้ำน้อยมันก็ทรุด น้ำเยอะเป็นโพรงน้ำในถนนก็ทรุด
ครับใช่ครับ
อ่า ลักษณะแบบนี้ที่เอ่อเลียบคลองเก้านี่เป็นลักษณะที่น้ำน้อยเกินไปไม่มีอะไรมายันกันอะไรประมาณนั้นเหรอคะ
ใช่ครับวันนี้ท่านท่านผู้แทนกรมชลประทานก็เข้ามาร่วมประชุมประชุมหารือกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คุยกันว่าความต้องการใช้น้ำเพื่อสูบน้ำของประชาชนสองข้างคลองเนี่ย มีสูงนะครับ
ค่ะ
กรมชลประทานและก็จังหวัดก็ได้ประชุมร่วมกันเพื่อเพื่อรักษาระดับน้ำเนี่ยอย่างน้อยสูงกว่าท้องคลองเมตรห้าสิบนะฮะ ทาง
อืม ค่ะ
จังหวัดเนี่ยก็พยายามบูรณาการร่วมกับ ทาง กรมชลประทานแล้วก็ท้องถิ่น แต่เนื่องจากว่าความต้องการใช้น้ำเนี่ยมาก เพราะฉะนั้นเมื่อปล่อยน้ำมาแล้วเนี่ยก็ก็ได้รับ <laughs> ก็มีการสูบน้ำขึ้นไปใช้นะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งก็เข้าใจนะความจำเป็นของประชาชนสองฝั่งข้างคลองครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วแล้วจุดที่เกิดเหตุ
ทำให้
จุดที่ทรุดตัวอยู่ตรงไหนของเลียบคลองเก้าคะ
ตรงคอสะพานนะครับ ตรงคอสะพานที่จะเลี้ยวทราบว่าจะมีการขนส่งวัสดุอะไรพวกนั้นแถวนั้นอยู่ด้วยนะครับ ตรงคลองเก้านะครับ
ค่ะ คือการใช้พื้นที่ การใช้รถ เอ่อ การวิ่ง การใช้ถนนตรงนั้นน่ะ คือ คือแบบมันจะบอกว่า <laughs> รถก็หนัก ใช่ไหมคะรถทั้งเยอะทั้งหนัก
ครับใช่ครับ
ทั้งมีการขนส่งทั้งอะไร มันก็ทำให้การเกิดการทรุดตัวได้
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่ามันสั่นมันหนักมันกระแทก
ค่ะ
มีการเบรกมีการเบรกก็ก็ส่งแรงกระเทือนไปถึงข้างล่างนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ถึงข้างล่างพอ เอ่อน้ำหนักจากรถน้ำหนักจากเอ่อ ผิวจราจรน้ำหนักจากดินถมต่างๆเนี่ยมันก็มันก็เป็นสาเหตุที่จะทำให้ทรุดตัวได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อาจไม่แน่นบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นนะคะ แล้วทางกรมทางหลวงชนบทล่ะคะ ให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการของเขายังไงบ้างล่ะคะ
ก็ในในแง่ของการแก้ไขปัญหาระยะระยะเร่งด่วนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้แนะนำนะครับ ได้พูดคุยกันว่า จะต้องตัดถนน เพื่อให้ ให้ลดความเสี่ยงที่จะทรุดตัวเพิ่มนะฮะ
ค่ะ
วิศวกรของอบจเนี่ยกำลังออกแบบอยู่นะครับก็ให้ได้มีการพูดคุยกับนักวิชาการวิศวกรของกรมถนนชนบทนะครับเพื่อ
ค่ะ อ๋อประชุมหารือปรึกษาหารือกัน
ใช่ก็ร่วมกันดำเนินการนะครับ ก็คิดว่าการบูรณาการร่วมกันเนี่ยเพราะเป็นปัญหา
ค่ะ
ร่วมกันนะครับ ว่าถนนคันคลองต่างๆ ของกรมถนนชนบทก็มีถนนคันคลอง ซึ่ง
อืม
เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะฮะ เพราะทางกรมถนนชนบทรับมอบ โอนมาจากกรมชลประทานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่มาที่ไปก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่า ก็มีความเสี่ยงเรื่องพวกนี้เราก็ ทำแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวในการที่จะ ป้องกันป้องป้องกันไม่ให้เกิดการทรุดตัว เพราะเมื่อทรุดตัวลักษณะสไลด์ลักษณะนี้แล้วเนี่ยต้องใช้งบประมาณสูงในการ
ใช่ค่ะ
แก้ไข แต่ถ้าเกิดป้องกันเนี่ยก็ใช้งบประมาณต่ำกว่านะครับ ซึ่งเรา ก็ดำเนินการจัดทำแผนแล้วก็วิเคราะห์ความเสี่ยง
ค่ะ
แล้วก็จะเข้าแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวต่อต่อไปครับผม
ค่ะ แล้วมีปัญหามีอุปสรรคอะไรไหมคะ ในการระหว่างสองหน่วยงานต้องมาร่วมกันทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ค่ะ
อ๋อไม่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 มีแล้วฮะไม่มีแล้วฮะ
หรือว่าการ ไม่มีนะ แล้วเรื่องการก่อสร้างอะไรพวกนี้ล่ะคะ
ก็กรม
มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะ
ไม่มีฮะไม่มีเพราะว่า
ไม่มีนะ
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่ง
ค่ะ
เอ่อซึ่งทุกคนทุกหน่วยตระหนักว่าทำให้
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะฮะ เอ่อแล้วก็ เอ่ออาจจะมีอันตรายกรณีทรุดตัวอย่างเช่นทรุดตัวตอนตีสามอย่างเงี้ย
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็ก็ประสบอุบัติเหตุลักษณะเป็นต้นนะครับ
อืมค่ะ
เพราะทุกหน่วยต้องต้องช่วยกันกรมทางหลวงชนบทซึ่งเป็นกรม ช่างนะฮะด้านถนนเนี่ยและเรากับท้องถิ่นเนี่ยอปทต่างๆเนี่ยเราก็คุยกันอย่างใกล้ชิดตลอดนะครับ
ค่ะ ร่วมมือกันอยู่แล้วนะคะ
ก็ร่วมกันแก้ร่วมมืออยู่แล้วโดยเฉพาะทางด้านวิชาการนะครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ ด้านวิชาการร่วมมืออยู่แล้ว
ทีนี้อยาก
แล้วปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับสภาพที่ดินสภาพถนนสภาพอะไรที่ต้องมา
อยาก
ต้องมาดูแลกันใหม่เนี่ยนะคะ เป็นยังไงบ้าง มีไหมคะ
คือผิวจราจรเนี่ยนะฮะโดยหลักแล้วเนี่ยผิวจราจรเนี่ยต้องปราศจากหลุมบ่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดทางแยกทางเลี้ยวต่างๆเนี่ยต้องปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
รถ ซึ่งจะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุตรงทางแยกทางเลี้ยวนี้ต้องเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไฟกระพริบ สัญญาณเตือน rumble strip ต่างๆเนี่ย อันนั้นต้องดูแลอย่างอย่างดีไฟตอนกลางคืนนะฮะ
ค่ะ
ตรงจุดทางแยกทางเลี้ยวเนี่ยดูแลอันนี้จุดจุดเสี่ยงจุดอุบัติเหตุเนี่ยซึ่งจะลดปัญหาอุบัติเหตุ
เออ
ในในระยะยาวนะครับ
ค่ะ
อันนี้ดูแลอย่างใกล้ชิดทีนี้วกมากลับมาถึงเรื่องเรื่องสไลด์นิดเนี่ยนะครับก็อยากกลับเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้ถนน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคันคลองเนี่ยถ้าพบเห็น
ค่ะ
รอยแยกรอย แนวที่เป็นบ่งบอกว่าอาจจะมีโอกาสสไลด์
อ่า โอกาสสไลด์โอกาสทรุดตัว
ได้ ครับครับโอกาสว่าเนี่ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่อยากขอความร่วมมือในการ
แล้วฝากถึงประชาชนว่า เออ ถ้าเจออย่างนี้แล้วแล้วแจ้งที่ไหนล่ะคะ
ต้องแจ้งหน่วยหน่วยที่รับผิดชอบเช่นของกรมถนนชนบทเนี่ยก็หนึ่งหนึ่งสี่หกนะฮะ
หนึ่งหนึ่งสี่หกนะคะ
ก็แจ้งได้ ครับแจ้งได้ทุกหน่วยเพราะว่าเอ่อเราก็จะถึงกันนะครับก็จะ
ค่ะ ค่ะ
สื่อถึงกันและเราจะได้มา ดูแลกำหนดมาตรการต่างๆให้ให้ทันท่วงทีเพื่อลดปัญหาก่อนที่จะเกิดปัญหาหนักก็คือการสไลด์นะครับครับ
ค่ะก็เป็นสายด่วนหนึ่งหนึ่งสี่หกนะคะ หรือไม่หนึ่งหกสี่สี่สวพก็ได้นะ
ครับ ครับได้
<laughs> จะได้ช่วยเหลือกันค่ะ
<laughs> ดีครับช่วยกันช่วยกัน
ค่ะขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับ
ท่านอธิบดีค่ะ
ครับ ครับยินดีครับท่านจิตผ่องใสและก็ท่านพี่น้องทุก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 ท่านเลยครับขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม